สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สิบสอง หางออนไลน์ และนี่คือ สิบสอง หางใน ห้า นาที เริ่ม สิบสอง หางเปิดตัวให้เล่นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปิดตัวลงเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และก็มีฝรั่งใจดีอย่าง คอนเนอร์ แซด ที่จะมาเปิดเกม สิบสอง หางนี้ให้เราเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวเกมน่าจะเปิดประมาณเมษาครับ เพราะตอนนี้ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เปิดมาตอนนี้ก็เกือบ สอง ปีแล้วที่ตัวเกมเปิดมา ก็อยากจะให้ไปดูเว็บไซต์ของเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผม นี่คือเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์ครับ และตามที่เห็นเลย ลงทะเบียนล่วงหน้า คุณจะเห็นลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่เซิร์ฟเปิด จนปัจจุบัน และช่องทางการติดต่อนั้น ว่างเปล่า โอเค เรามาดูตัวเกมกันเลยดีกว่า เมื่อคุณโหลดเกมมาเสร็จปุ๊บ คุณสร้าง ไอ ดี สร้างอะไรเรียบร้อย คุณล็อกอินเข้ามา มันไม่ใช่แบบเดิม ใช่ อันนี้คือของใหม่ เรามาสร้างตัวละครกัน นี่คือหน้าสร้างตัวละคร ส่วนไอคอนการเลือกตัวละครนั้น จะเป็นแบบนี้ คุณจะเห็นว่ามีตัวละครหนึ่งใส่ชุดอยู่ด้วย ก็คือน้องวานนั่นเอง ใช่ครับน้องวานใส่ชุดแมลง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนและเซิร์ฟเวอร์จะเป็นแบบไหน กิจกรรมอะไร น้องวานก็จะใส่ชุดแมลง น้องวานไม่มีชุดโนวิดนะครับ เป็นน้องวานที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟแล้ว และผู้เล่นตอนนี้ก็ ก็ ก็ ก็มี ก็ ก็มีแค่นั้นแหละ ตามนั้นเลยนะ พอพูดถึงผู้เล่นแล้ว จะเป็นเซิร์ฟที่ดีนั้นต้องมีการดูแลเซิร์ฟที่ดีด้วยเช่นกัน ในการหาและดึงลูกค้าเข้ามาเล่นเกมของเรา คุณสามารถจัดการเซิร์ฟเวอร์ได้ตลอดเวลา ถ้าคุณดูแลเซิร์ฟนะ ผมย้ำว่าดูแลเซิร์ฟนะ ส่วนอีเวนต์ในเกมนั้นล่าสุดเป็นอีเวนต์นี้ครับ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นการเก็บกล่องเพื่อสุ่มไอเทมในกล่องว่าเราได้อะไรมา ก็ตามนั้นเลยครับ อ่า ที่ผมพูดมานั้นอาจจะน้อยกว่า ห้า นาทีนะครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ คือถ้าเกิดผมพูดจริงๆ มันก็อาจจะมีเยอะขึ้น และมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป แต่ผมเลี่ยงที่จะไม่พูด เพราะว่าคลิปนี้จะจบภายใน ห้า นาทีกัน ก็ขอสรุปนะครับผม สำหรับมือใหม่ที่กำลังจะมาเล่นนั้น ผมก็อวยพรให้คุณได้เจอคนที่ดีในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่โดนแกงหนึ่งทับหนึ่ง หรือ เขาเทยืนเฉยๆ เวลาคุณจะขอให้เขาช่วย ก็ขอให้โชคดีนะครับ ผู้เล่นใหม่ ส่วนผู้เล่นเก่านั้นก็ไม่คิดอะไร ก็ขายทิ้งของทิ้งหมดแล้ว ใช่ ขายทิ้งหมดแล้ว หมดสิ้นเวลาตัวเพราะว่า ตัวเกมไม่มีการอัปเดตมาเลย อ่า อัปเดตที่ว่านี่ก็คือกิจกรรมไอแครอท เดินได้และเป็น อาร์ จี บี อะครับ นั่นแหละ ตัวเกม patch ตัวเกมน่ะทำเสร็จแล้ว แต่ว่า ตัวผู้พัฒนาเซิร์ฟอะ ไม่อัพ patch ไม่รู้อะไร ไม่รู้ทำไม เขาไปไหนอีกแล้ว อีกแล้ว ใช้คำว่าอีกแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นก็เป็นเหมือนกัน หายไปหกเดือนเลย แล้วมา แล้วก็หายไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ